เข้าทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำ เฮ้ย มีลอตเตอรี่ด้วย ที่หนึ่งไหมเนี่ย
กับท่านต่อไปได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองที่พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาได้แล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
ฟัง ฟังวิธีการ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
อืมเขาให้บูบูชากลับ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
อ๋อ ไม่พูดถึงคนบางคน
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
แต่พ่อนะ ก็บอกให้พ่อทำหิ้งไว้ตรงไว้นั้นไง
นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุดอยคำ
ในห้องทำงานพ่อนะแม่ก็พูดอยู่
ก็ยังได้สร้างปฏิทินปีใหม่ เพื่อให้ญาติโยมได้นำไป อ่านดู
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วนามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอมาก็ขอกับท่านต่อไปได้ทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ไปแล้วก็ขอกับเรียนได้ทุกวัน
ไปแม่กับลูกไป ไปยืนสิลูก
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
ยืนแม่กับลูก
นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุวันที่
บอกแล้วว่าจะไปไปกับลูกไม่ใช่แล้วไปกับเมียไม่ใช่
ประจำเดือน ที่เป็นฤกษ์ดีมงคลดีในเดือนเดือนปีนี้เมื่อท่านมาแล้วก็ บูชาไป บูชาบ้าง เมื่อเราอ่านวันเดือนปีหมดแล้ว ก็นำรูปองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจนั้นไปใส่กรอบ บูชาไว้บนหิ้งต่อไปได้ ก็เชิญท่านรีบไปบูชาด่วน เพราะมีจำนวนจำกัดทางวัดพระธาตุดอยคำนั้นสร้างน้อยมาก
เคาะเคาะเคาะระฆัง
ก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้มาถึงแล้ว รีบไปบูชากันด่วน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลเมื่อเรานำดอกไม้มาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอก ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอมาก็ขอกับท่านต่อไปได้ ดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราบอกชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้ดังนี้ นี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ไม่มี อยู่หมู่บ้าน
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
อันนี้ จุด
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้ดังนี้
จุดไอ้นี่อันนี้โชคลาภเงินทองร่ำรวยค้าขาย จุดกลางบ้านไว้
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
ตั้งจิตอธิษฐานเนาะ อืม
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไป
จ้ะ
การแก้บนก็เหมือนกัน
จ้ะ
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
จ้ะ ค่ะ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อ๋อได้หมดเลยเนาะ พี่ลองใส่ไปเลยนะ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น
ลองหักอย่าให้หักดิ
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวันแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
เฮงเฮงรวยๆพูดไปเฮงเฮงรวยๆขอให้ชีบะขึ้นขึ้น
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
ขอเรียนหนังสือเก่งๆก็พูดไป
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้
อืมเป็นไงมีคนถูกเยอะนะ ข้างล่างอ่ะ
ใครถูก
นี่ไง ข้างล่างไงวะเนี่ย
นี่ นี่
ฮะ
ตั้งแต่เล็กจนโตซื้อที่ไรก็ ศูนย์ศูนย์
มันจะออก
เอ้ยเข้าไปดิ
ไม่ติด
หยิบตั้งแต่เล็กเลยต้องมีศูนย์ทุกที
มันจะออกไหมเนี่ยเฮ้ย มันจะออกไหมเนี่ย
ไม่อื่นมันเป็นเรื่องอยู่แค่เนี้ย เราก็ไม่ถูก ที่ผมอ่ะ สองสองหกสองหก มีเมื่อวานแม่ก็ซื้อไว้แม่ไม่เห็นไม่เห็น เอาห้องน้ำอ่ะ
บ้านเมื่อเราอ่านวันเดือนปีหมดแล้ว
นู่น
ก็นำรูปของหลวงพ่อพระเจ้าทันใจนั้นไปใส่กรอบ
อยู่ข้างนอกอยู่แล้ว
บูชาไว้บนหิ้งต่อไปได้ ก็เชิญท่านที่ไปบูชาด่วน เพราะมีจำนวนจำกัดทางวัดพระธาตุดอยคำนั้นสร้างน้อยมากก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้มาถึงแล้ว รีบไปบูชากันด่วน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ห้องน้ำอยู่นู่น หลัง โบสถ์
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ
นี่แหละนี่แหละ
ในปีใหม่ เราจะ
ห้องน้ำอ่ะ
ดวง
เรียงเต็มอยู่นั่นน่ะ
ท่านทั่วโลกเลย การแก้บนก็เหมือนกัน
ห้องน้ำอาจจะ
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้า
เสียงมันแดง
ต้องมา ลงทะเบียนนะครับผม
เดินชม
โอ้โหดูดิมอสดูมอสดูมอส
ด้านนอกแล้วมันได้ ถ่ายรูปมันนอก
โอ้ยต้นไม้เขียวกระจือเลย
ฮะ
นี่มอสเหรอเนี่ย
ใช่
นี่มอสสีดำ
นี่คือมอสนี่คือมอส
ชื้นแค่ไหน ทำให้มันชื้น
ดีมากๆจริงที่สุด
ใช่
แม่เขาไปนั่งอยู่นู่น
ห้ามเดิน
เออ เจ้าหน้าที่ให้แล้วก็ อ๋อครับ ครับอ๋อนู่นจะมีน้ำน้ำตกอยู่ข้างในนะ เดินได้ใช่ไหมลุงหรือว่า
ยังเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เนาะต้องรอใช่ไหมครับ นี่น้ำตกอยู่ข้างในนี่
มันต้องเขียน เออมันทนนะเนี่ยมันทนเนี่ย
ติวเตอร์ติวเตอร์อย่าดื้อนะลูก
รอนี่แหละ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชมคาเฟ่
เราจะมาทาน
แล้วก็มีที่สูบบุหรี่ปักไว้ด้วย
แม่พูดนะแม่พูด
ใช่ ตอนนี้เราจะมารอทานอาหารที่ร้านชมคาเฟ่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เรายังไม่ได้เวลามันเปิด สิบเอ็ดโมงไง เดี๋ยวเราลองไปดูอาหารข้างในว่าจะสวยงามแค่ไหน เพราะว่าที่นี่ก็ขึ้นชื่อ คนค่อนข้างก็เยอะ คนต้องจองคิวเลยนะ มีต้นก็ต้นลำไย